จะเดินลงนะคะ ทางชันมาก เมื่อวานรถขึ้นแทบไม่ไหวอะคนต้องลงหมดรถอะ เพราะทางมันตั้งฉากเกิน เราเลยเดินลงกลัวน้ำหนักรถเยอะค่ะ ขอพรจากพระเจ้ากันนะศาสนาอิสลามก็อ่านดูออ
ได้
โอ้ยทางเนินมากเลย ขออย่ามีรถสวนมาเลยนะคะ ขอให้ขึ้น ปลอดภัยแคล้วคลาดจาก สิ่งต่างๆที่ ไม่ดี ขอให้แม่ๆปลอดภัยกันนะคะ ทางขึ้นเนินมากเลยค่ะ ออกจากที่พักแล้วนะคะ วิมานเมฆ ว้าวกำลังส่งดีมาก เดี๋ยวกลับไป ยาบอกว่าจะให้รางวัล รถ แม่มบอกให้ไปแข่งแรลลี่ได้หลังจากจบทริปนี้ ยาเก่งมาก <laughs> โอเค ถึงทางลาบแล้วค่ะ
วิ่งหารถต่อจนวิ่งมาถึงยอดเขา
แม่ดอยบอกว่าอาทิตย์หน้ามาใหม่ ยาจะจัดคิว
หน่อยนะคนบอกว่าที่หน้ามาใหม่ก็จับมือหน่อยอะเก่งเลยอะ
เพราะว่าเวลาสวนกันคือเราเสียวมากเลย เพราะว่าทางเขาเป็นเส้นเดียวอะไปกลับทางเดียวกัน ตอนนี้เราจะขึ้นด้านบนนะคะ เมื่อวานเราลงมาทางนี้แล้วค่ะ
พี่ดาวก็บอกจะรออยู่ที่นี่
<laughs> บอกมาใหม่ไม่โอนเอาออกกำลัง
อ่ะ ดู
ค่ะ
ดู อ่ะ
เอามาวางนะ
เอาให้ยาก็ได้
วางวางวาง
อายา
มาวางไว้เฉย เดี๋ยวยาหันมามองไม่ดูทาง
อ่ะเดี๋ยวบอกให้ก็ได้
อ่า
แปดร้อยเมตรหักศอก
เดี๋ยวสิไม่มา มาเปิดเสียงไว้ เดี๋ยวเสียงมันบอกเองมา
แล้วตอนมาเราก็มาถูกแล้วเนาะ
ว้าว่
ใช แล้วก็เราก็เลี้ยวไปอีกนิดเดียวเอง
ทีนี้คือสูงมาก
เลี้ยวเหมือนเหมือนที่เลี้ยวขึ้นไปบนนั้นเมื่อกี้ระยะทางแค่นั้นแหละ จะถึงที่วัดอุณหภูมิ
โอ้ยมาจะไปที่วัดอุณหภูมิ พวกแม่แม่บอกจะคอยอยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> เมื่อกี้เมื่อวานเราลงมาจากตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
สับสนทางแล้วค่ะ เพราะว่าเห็นทางแยกแล้วแม่เอออา
ทางธรรมดา
ตอนนี้พวกเรากำลังลุ้นการขึ้น เอาช่วยกัน แม่กั้นหายใจออกแรงเบ่งช่วยค่ะ ว้าวถึงแล้
โอ้
ว
ยของเมื่อวานนะ
อย่ามีรถสวนนะ อย่ามีรถสวน อย่ามีรถสวนเนอะ เห็นบ้านพักด้านบนเลยค่ะ
จ้า
ตอนนี้ยาน่ารักที่สุดเลยแม่แม่
เสียวเสียวก็ต้องมีสามีก็เสียวได้
เออเห็นไหมล่ะ
ใครแยกกอดยาให้รางวัลได้นะ
โอ้มันถอนไปแล้วเมื่อวาน ชื่นใจมากมี
ยาพาเรามาระทึกค่ะ เพราะว่าตอนแรกยาบอกว่ารถเนี่ยไม่ไหวหรอกต้องเปลี่ยนรถ เราก็รอตรงไหนเปลี่ยน
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนถึงยอดเขา
เราก็หาว่าเมื่อไหร่ยาจะเปลี่ยนรถวะ ทำไมไปไปมามายอดเขาแล้ว ยาบอกรถยาไม่ไหวต้องเปลี่ยนรถอยู่เนี่ย
ครับ
แม่แม่อ้อยเขาบอกว่าเขาอยากเข้าห้องน้ำมากเลยแม่อ้อยเบรกเลยนะเวลาขึ้นเนินอ่ะ
เฮ้ย ยาวางมัดจำไว้ก่อนสามร้อย
ทำไม
ขึ้นไปที่วัดอุณหภูมิ
อันนี้ติ๊บมาต่างหาก ติ๊บมาต่างหาก
ต่างหากไม่เกี่ยวด้วย
เอาแล้วแม่อ้อยออกแรงเบรกโอ้ยรถสวน อ่าชิดซ้ายไว้ก่อนค่ะ
เลี้ยวซ้ายหักศอก
ซ้ายหักศอกด้วยค่ะ
เอานี้ไม่ต้องหลบเราหลบให้เรา
เออเพราะเราออกแรงส่งอะเนาะ
ซ้ายหักศอก
แล้วเราจะไปยังไงเราต้องไปกลับตรงนู้นก่อน
นี่ไงเราก็เลี้ยวไป
เอาไม่อยากศอกตรงเมื่อกี้เหรอ
เออ นี่ตรงนี้ตรงนี้มา มาจะพากลับหลังเดิมแล้วเนี่ย
อ๋อ อ้าวหักศอก
วนเดี๋ยวดูรถรถนี่ก่อน รถรถรถสวนรถใหญ่เขากำลังเยอะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เดี๋ยวหักศอกนี่ก่อน
หักศอกเลี้ยวเลี้ยวขวา
ป้ายอยู่นี่เลย วิมานเมฆ ลงไปด้านล่างอ่ะจากถนนนะคือหักศอกลงเลย
อ่า
ตอนนี้เราจะขึ้นด้านบนแล้วค่ะ
อ่า
อันนี้เห็นที่พักด้านบนแล้ว
ตกลงเราจะขึ้นไปทางไหนอ่ะขวานี่เหรอ
อ่าบอกให้ตรงไป
วิ่งไปเรื่อยๆค่ะ เราจะไปจุดวัดอุณหภูมิอันนี้ด้านที่พักนะคะทางล่าง
ตรงไปแล้วเลี้ยว
ตอนนี้เราขึ้นยอดเนินทางกลับแล้วก็จะไปที่วัดอุณหภูมิ เป็นเส้นทางที่เรามาเลยเนี่ย แต่มุมที่เราพักคืออยู่หน้าผาเลยค่ะพักด้านนี้ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นหน้าผาเพราะว่าติดติดชั้นล่าง คือชั้นที่เราพักก็คือสวยแต่ทางไปค่อนข้างจะซับซ้อน ว้าวเสียว ว่างค่ะ
ถนนที่จะขึ้นไปข้างบนเนี้ยมันค่อนข้างจะกว้างกว่าข้างล่าง มันเป็นถนนเมนเนี่ย
ถ้าพักตรงนี้ก็คือจะเห็นวิวหลังคามากกว่าที่จะเห็น ข้างล่างแต่เราอยู่ที่เราพักนะเรามองเห็นเวิ้งกว้างๆแล้วก็เห็น ข้างล่างเลยอะ แต่ถ้าพักตรงถนนเนี่ยไม่เห็นละเพราะว่าจะติดหลังคาบ้านพัก โอ้มี
อีกแปดร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ปลายฟ้าทะเลหมอก เนี่ยตรงนี้คือได้วิวแบบเนี้ยได้วิวไม่เหมือนเรา ว้าวคือวิวเราอะสวยนะมะวิมานเมฆอะ วิวสวยแต่ทางไปมันโคตรโหดนะ
เออ เลี้ยวนี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่
กำลังจะขึ้นเขาไปที่จุด วัดอุณหภูมิของภูทับเบิกแล้วนะคะ ทางจะเป็นคดเคี้ยวเลี้ยวรถ แถวนี้ก็จะมีไร่สตรอเบอรี่เยอะมากเลย
โอ้ยสวยงาม สวยงามแท้
โอ้ยดูบ้านนั้นเหมือนมันเอียงเอี้ยงเลย
โอ ยสวยเลยค่ะ
อะไรไม่เอียงเราก็ปลูกตามตามที่
คือที่มันเอียง
ใช่ ที่ก็เป็นแบบนั้นก็ปลูกตามนั้น
เดี๋ยวเราก็โค้งซ้าย ทางเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ว้าว ดูทางที่เราผ่านมา คือเราวิ่งบนไหลทางที่มันเป็นขอบของภูเขาอะ ที่ไร่สตรอเบอรี่ค่ะ ที่นี่เมื่อกี้กล่องละ อุ้ยเสียว กล่องละสองร้อยห้าสิบ เขาบอกสามร้อยลดแล้ว ลดแล้ว
เลี้ยวซ้าย
ยัง นี่ไงยังไปอยู่ โชเฟอร์ก็เหลือบตามองอยู่มะ
โอ้ยนั่นเยอะจัง
ว้าวระวังนิดนึง ทางโค้งค่ะ โค้งแล้วก็ชันด้วยค่ะ ว้าว เรามาจุดสูงสุดของเขาค้อแล้วนะคะ ไม่ใช่เขาค้อพูดผิด <laughs> ภูทับเบิก <laughs> ภูทับเบิกเขาค้อคือน้องๆเลยค่ะ มาตรงนี้รุ่นเดอะเลย สูงมาก กือตีกือตี ว้าว มีบ้านที่สวยเยอะเลย อ๋อ อันนี้จุดสูงสุดเลย จุดสูงสุดเลยค่ะ ทางโค้งไปโค้งมา ต้องออกแรงส่งเยอะ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเนี่ยซ้ายนี่ป่ะ ซ้ายนี่เหรอ ซ้ายไหน นี่ภูทับเบิก ซ้ายนี่เหรอ สูงจังเลย
ไม่เขาเอามาเอามาลำบาก
ว้าว ขึ้นเดิน เราต้องเดินลงหรือเปล่าเนี่ย เอาแม่แม่สู้ๆช่วยกันเลย ชันมาก ชันมาก ว้าย จุดสูงสุดเลยนะคะ ตอนนี้เรามองไม่เห็นที่ข้างล่างแล้ว เราอยู่สูงกว่าเพื่อน ยิ่งเจริญภูทับเบิก โอ้ย
เก็บไปเลี้ยง
สวยงามหลาย
มาเขียวไม่ดีเสือสองสาวเนี่ย
เดิน เดินไม่แอบทางเลยใช่ไหม
เดินเป็นเจ้าของถนน
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทาง
สาวอากาศ
อ่า
ขวา
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวาค่ะ
อ้าวเหรอ
อ่า ท่องเที่ยวติดต่อที่พักเช่าเต็นท์ คือตรงนี้คือ
ก่อน
เขาบอกใกล้แล้ว แต่เราหาที่จอดรถก่อน
ของขายเยอะเลย
เขาบอกถึงแล้วเหรอ
จุดหมายเขาบอกจุดถึงแล้วแต่ว่าจุดหมายอยู่ของขวาคือเป็นทางเดินแล้ว เราหาที่จอดรถแล้วค่ะ ทับเบิกนะคะ เราเห็นเส้นทางเลยค่ะ นี่เส้นทางรถวิ่งข้างล่าง ว้าวดูเส้นทางด้านนี้ นี่ ดูเส้นทางนะคะ ทุกจุดที่นี่จะเป็นรีสอร์ทหมดเลย นี่ค่ะเส้นทาง สวยมากเลยค่ะ ที่นี่คือภูทับเบิกนะคะภูทับเบิก เห็นเส้นทางถนนเลย นี่เส้นทางถนน
อุ้ยสวย
สวยมาก สวยมากเลยค่ะ
โอ้
เห็นเส้นทางรถวิ่งเลยค่ะ
แกถ่ายไว้หน่อย
อัดคลิปอยู่ค่ะ เส้นทางสวยมาก มีบ้านพัก เป็นเหมือนตัวเอสเลยเนาะซิกแซกซิกแซก ซิกแซกถนนอยู่ค่ะ พิสูจก็ถ่ายได้พิสูจถ่ายก่อน สวยมากเลยเส้นทางที่ภูทับเบิกนะคะ ตอนนี้เรามาพักอยู่ด้านนี้เนาะอันนั้นฝั่งด้านโน้น ในบ้านพักโอ้สวยที่สุด
มันไม่เห็นวิวนะพี่ตรงนี้จะเห็น
ตรงนี้เห็นเส้นทางรถวิ่งเห็นชาวบ้านเห็นหมู่บ้าน ว้าวสวยที่สุดเลย
ครูรู้ไหมว่ากี่โค้ง
ไม่รู้กี่โค้งเดี๋ยวเรา ตรงนี้เราอยู่ที่วัดอุณหภูมิของ
เอ้ยลงไปโน่นเนี่ยนะ
ภูทับเบิกค่ะ
บอกไม่ตามเก็บนะ
จะเห็นถนนเส้นทางที่เรามาเลย
เอาละโอเค
สวยมากเลย
เอาตายายยืนเลยหันหน้ามา
เห็นถนนใกล้ๆแสงแยงตามาก
ฮะ
สวยมาก จุดชมวิว สามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ ตรงนี้เขาบอกเป็นจุดวัดอุณหภูมิ นนแม่เราขึ้นไปนู่นกันแล้วค่ะ อันนี้สูงที่สุดของภูทับเบิกเลยนะ เนี่ยมีคนกางเต็นท์ด้วยค่ะ <laughs> อันนั้นขึ้นไปกันแล้วค่ะ อยู่ที่ อาคารหอดูดาวและที่วัดอุณหภูมิเป็นจุดชมวิวของภูทับเบิกมีความสูงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร จากระดับน้ำทะเล ตอนนี้อ่านไปก็จะหอบแล้วค่ะพอปีนเขามาสูงมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปชมวิว ว้าวเห็นทะเลหมอกเลยค่ะ อยู่ภูทับเบิกนะคะ เป็นจุดที่สูงที่สุดเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะมองเห็นรีสอร์ท และเส้นทางที่เรามา เมื่อกี้เราพักอยู่ด้านโน้นนะใกล้ๆที่มีเสาอยู่บนยอด ตรงนี้มีชุมชน แล้วก็รีสอร์ทเยอะเลยค่ะ
สงสัยไม่อ้อยไม่ขึ้นนะ
ตรงนี้คือจุดชมวิวนะคะ คุณแม่เรามากันแล้วเดินหอบแล้ว
ใครบ้าง
เดี๋ยวเราจะเดินรอบๆให้ชม ตอนนี้กำลังเก็บภาพกันค่ะ ตรงนี้ก็มีเต็นท์นะคะ เต็นท์กลาง จะเดินวนให้รอบๆนะคะ โอ้ ตรงนี้ก็มีเต็นท์ ที่จุดวัดอุณหภูมิเนี่ย จะมีที่พักเยอะเลยค่ะ ด้านนี้ก็มีที่พัก ที่พัก โอ้ยหมอกกำลังคุมเลยค่ะ ตอนนี้แม่เรียกให้ถ่ายรูปกำลังอัดคลิปอยู่ โอเคค่ะ แม่ก็บอกตายแล้ว ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ เป็นมือกล้องด้วย เป็นคนอัดคลิปด้วยค่ะ โค้งมากเลย
ดีนะว่าว่าเอ็นไม่ขาดอ่ะ เพราะว่าเหล็กมันเป็นแหลมๆเลยเนาะ
มัน
มัน
เอ็ดตัดอะเขาไม่ได้เขาไม่ได้กีเกียร์เรียก
เออ มัน ไม่
ทำมาทำถนนบนเขา
เป็นแหล่งท่องเที่ยว ถนนก็ดูดีอยู่เนาะ ตอนนี้กำลังลงจากเขาภูทับเบิกแล้วค่ะ พัก ทางการอยู่จุดหนึ่ง
ค่อยๆไปนะ
ได้ไม่ต้องรีบหรอกยาย โค้งตลอดเลยค่ะเส้นทาง ลงจากภูทับเบิกนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้เขาบอกว่าไล่ โบโคมีขนมจีนเจ็ดสี เป็นรีสอร์ทสวยค่ะ
อ้าวร้านแม่บำเดือน
ฟาร์ม
มันไม่อยู่นี่เหรอ
นี่เรายังอยู่บนเขาอยู่นะคะ แต่รถวิ่งเยอะมาก
นี้ป่ะที่จะจอดอะ